พามาเบิงฮวกนอคลิปนี้จ้ะ ซ่อนฮวกยามแลงพี่น้องเอ้ย นี่ คืออยากจ้ะ แนวใด เลือกหัวแต่แล้ว เลือกขี้เหงื่อออก เขียดน้อยคือเก่าล่ะ สิเอาตั้งแต่ตัวฮวก สิทำการลวกบัดนี้จ้ะ อันนี้คือเลือกหัวแต่แล้ว บ่ทันได้ลวก น้ำร้อนอยู่ นี่ละ นี่ละจ้ะ แนวใด เดี๋ยวอันถามมาเบิ่งเฮาลวกไอ้ขี้มันออก ลวกเสร็จเฮ็ดจั่งซี้เด้อจ้ะบัดนี้ ล้างน้ำบัดนี้ ล้างขี้มันออกจ้ะบัดนี้ ขี้เขียวๆ อ่ะ เห็นบ่ น้ำเขียว คันยังบ่สะอาดพอก็เอาอีกจ้ะนี่ น้ำใสแล้ว ส่ำนี้ก็ได้แล้วจ้ะนี่ นำไปเฮ็ดเมนูกับข้าวเลยบัดนี้ นี่จ้า แล้วๆ เมนูของเฮา แกงฮวกใส่ไอ้ผักอีเลิศจ้ะนี่ โอ๊ย ผักนางเลิศจ้ะ ใส่น้ำเอาเจาะ มาเด้อ มากินนำกันจ้า